Honda City Type Z คันนี้ติดบูโรดาวเพียง 14,000 บาท ผ่อนเดือนละ1,000กว่าบาท 4 ปีครับ
Honda City Type Z คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยทั้ง 4 บาน ภายในมาพร้อมกับเบาะผ้าสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับผม รถคันนี้วิ่งไปแล้วทั้งหมด 300,000 ครับ
หน้าห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านนะครับ นี่ไม่เคยติดแก๊ส แก้มซ้ายเดิมซุ้มเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบ แก้มขวาเดิมนะครับ ซุ้มเดิม เม็ดอาร์ตอยู่ครบ คันหน้าเดิมนะครับ เพนเพจทุกอย่าง สติกเกอร์อยู่ครบหมดเลย หลังซ้ายเดิม เม็ดอาร์ตอยู่ครบครับ หลังขวาเดิม เม็ดอาร์ตอยู่ครบครับ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ขยับ อันนี้น็อตก็ไม่ขยับ Type Z คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับติดบูโรก็ออกรถได้ ดาวก็บ่แปงผ่อนก็ถูก และเจอกันคลิปหน้าครับ